เออ อันนี้ก็คืออารมณ์ค้างจาก fan meet ดี
ครับ
เอ็ม ดี ใช่ไหม
ยังตื้อๆอยู่เหรอฮะ
เออใช่ไหม
<laughs> ยัง
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยฮะครับผม
ไหนพูดถึงตรงบนเวทีนั้นอีกนิดนึงได้ไหมเออหลังจากจบ
อ๋อ fan meet ใช่ไหมฮะ
ใช่
ถ้าพูดพูดอะไร ถ้าพูดถึง fan meet นะครับก็ ดีใจฮะดีใจที่ทุกคนชอบเพราะว่าอย่างที่บอกว่า โชว์เนี้ยเราพวกเราแบบตั้งใจ ทำกันมากๆคือตั้งแต่การเลือกเพลงการแบ่งท่อนอะไรมาวิเคราะห์ไปดูแบบไปดู ref ว่าแบบอยากให้มันออกมายังไงอะไรแบบนี้ คนละ ref คนละ ref ไม่ใช่ ref
เล็บเล็บ
ref
อ๋ออ๋ออ๋อ
ref
เออ
อ๋อ
อันนี้เราเดบิวต์เป็นตลกละ
เอา reference
reference ครับผม
ก็ จริงๆเป็นอีกหนึ่งโชว์ที่พวกเรามองว่ามันมี meaning ซ่อนอยู่ในนั้นเนาะเพราะว่าน้ำปิงเองก็
ครับ
แทนตัวเองกับพี่ๆว่าเป็นกระต่ายตลอดไหมเรามองเห็นภาพตัวเองเป็นกระต่ายอะไรเงี้ยแล้วแบบเพลงนี้มันพูดถึงแบบงานเต้นรำบนดวงจันทร์อะไรเงี้ยครับคืนพระจันทร์เต็มดวงอะไรเงี้ยเราเลยแบบว่า remind ว่าเอ้ย จริงๆแบบ คืนนั้นก็น่าจะมีเป็ดด้วยใช่ไหมล่ะที่แบบเจอกับกระต่ายในงานเต้นรำอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันมันมีอะไรที่มากกว่าแค่ พวกเรามาร้องเพลงแล้วกันผมว่า
ครับ
เราไม่ได้อยากมาแค่ร้องเพลงให้เพราะแล้วมันจบไปแต่ว่ารู้สึกว่าเราเลือกในสิ่งที่มันมี meaning ที่คนที่ดูโชว์แล้วเขาได้คิดต่อว่ามันคืออะไรแล้วคิดต่อว่าเฮ้ยมันมันมีเขาเรียกว่า Easter egg อยู่ในนั้นอะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่หลายๆคน get ในสิ่งที่เราพยายามจะสื่อแล้วมันก็มันถูกบอกต่อเนาะด้วยด้วยด้วยอะไรต่างๆก็ดีใจที่โชว์ที่เราตั้งใจมันถูก appreciate โดยพี่ๆแฟนคลับอะไรเงี้ยครับก็ดีใจมาก
ครับ
จริงๆทำไมถึงเป็นเพลงนี้เพราะว่าทั้งคู่ชอบเพลงนี้หรือเปล่าหรือว่าชอบในความหมายของเพลง
จริงๆหลายอย่างมากครับมันหลายแบบหลายองค์ประกอบมากๆตั้งแต่แบบตั้งแต่ ตั้งแต่เสียงร้องใช่ฮะตั้งแต่เสียงร้องตั้งแต่แบบเนื้อหาความหมายของเพลงรวมถึงแบบ เราคิดว่าถ้าเราขึ้นโชว์เนี่ยภาพมันจะออกมาเป็นยังไง ใช่ฮะก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ ค่อนข้างมี detail ค่อนข้างเยอะแล้วก็ท้าทายกับเรา ก็เลยเลือกเพลงนี้ครับ
part คู่ก็โชว์ดีไปแล้ว part เดี่ยวก็ไม่แพ้กันเลยเอออ่ะให้ให้พูดของของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นไงอ่ะพี่เก่งพูดของน้ำปิงก่อน
ครับผม ของน้ำปิงเหรอฮะ
เออ
ก็จริงๆแล้ว น่าจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นในตัวของน้ำปิงแต่มันมีอยู่ ลึกๆอาจจะยังไม่ได้เห็นครับก็น้องก็เป็นตัวของน้องดีก็ เก่งสำหรับเก่งๆชอบนะมันดูมันดู
ชอบอะไรคะ
นะ
ชอบอะไร
ชอบลายเต้นของเข
ชอบอะไรครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
า
เป็นยังไงฮะ
เออเป็นยังไงคะ
ฮะ ไอชีว่า
เออ
คุณอยู่บนคุณอยู่หลังประตูคุณเห็นได้ไงอ่ะ
เห็นสิ ผมผมแอบมองอยู่
เออ โอ้โห
แอบส่องปะเนี่ย
ผม แอบส่องตาแมวอยู่
โอ้ยส่องตาแม
เออ
อ่าตาแมวที่ติดตรงประตูอะ
ว
คือโดยปกติเราเคยเห็นน้องเต้นแบบนั้นไหมหรือว่าจริงๆเพิ่งเพิ่งมาเคยเห็นแบบ
ปกติแล้วนะครับ ส่วนมากผมจะเห็นนะแต่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็น
อ่
ครับผ
ฮะ
า
มเป็นอีกมุมหนึ่ง
จริงเหรอ
จริง
ไม่เห็นพี่หญิงก็ไม่เห็นเธอ
อันนี้ขิงปะเนี่ย
ฮะ
อันนี้ขิงปะเนี่ยเออ
เรียกว่าข่าดีกว่า
เออ
โอ้
ครับผม
ยอิจฉาพี่เก่งเหลือเกิน
เออเอออ่ะแล้ว part ของพี่เก่งอะคะน้ำปิงว่าไงบ้าง
ก็ก็กลับมาที่เรื่องเดิมคือในตอนเลือกเพลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพลงของน้ำปิงหรือของพี่เก่งหรือเพลงคู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีคอนเซ็ปต์ของมันละกันมันเหมือนกับการแบบอย่างเพลงโต๊ะริมที่เขาเลือกเนี่ยเขาก็เลือกในตอนที่เขาก็อยู่กับเราเหมือนแบบช่วยกันคิดอะไรเงี้ยครับออกไอเดียแล้วก็รู้สึกว่าเราในฐานะที่เคยเล่น เอ็ม วี มาก่อนแล้วตัวเราเองก็มีความเกี่ยวข้องกับ เอ็ม วี พี่เขาก็อยากจะร้องเพลงนี้แบบว่าที่เป็นเพลงของพี่นนทนนท์อยู่แล้วแล้วก็มีน้องอยู่ใน เอ็ม วี นั้นด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่ามี story อยู่ในนั้นแล้วมันมีความเชื่อมโยงกันที่แบบเป็น hint ต่อๆไปที่มันจะต้องเป็นโชว์ที่เชื่อมกันอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออแบบพี่เขาน่ารักอะไรเงี้ยที่ที่ตัดสินใจเลือกเพลงนี้มาจริงๆเขาร้องเพลงอื่นก็ได้ที่มันแบบโชว์พลังเสียงแบบมังกรพ่นไฟได้เลยอ่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เลือกเป็น choice นั้นแต่เลือกเป็น choice นี้ที่มันแบบสื่อมาถึงแบบบางสิ่งบางอย่างที่เราเกี่ยวข้องกันด้วยหรือว่าแบบอะไรก็ตามเลยรู้สึกว่าเออเป็นเพลงที่มี story มากๆสำหรับเขาเขาบอกว่าตอนที่เขาร้องอ่ะเขาหันมาดูประตูด้วยแต่ไม่มีใคร get คือบิดา
ไม่มีใคร get ตอนซ้อมมือผมผมผมหันมาตรงประตูไงแล้วผมก็ถามแบบพี่ๆ
เออ
choreograph ว่าพี่ๆแบบโอเคไหมพี่ๆเข้าใจไหมที่ผมพยายามจะสื่อว่าผมอ๋อผมหันไปหาน้องอะไรแบบเนี้ยแต่พอมาจริงไม่ค่อยมีใครพูดถึงซีนนี้เลยซีนที่ผมหันไปเขานึกว่าผมหันไปหาทีมงานหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
จริงๆต้องมีคนแบบแอบเปิดประตูออกมาดูหรือเปล่า
ก็ผม
อ่
มันเลย
บอกให้เขาว่าพี่ก็เคาะประตูห้องเอ้ยประตูประตูที่ที่น้ำปิงซ่อนอยู่สิ
า
เออ
อะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่เขาก็เงียบ
อืม
ก็เราก็รออยู่เอ๊ะประตูเราจะมีใครมาเคาะหรือเปล่านะประตูสีชมพูมันก็ดูเงียบๆก็ก็เลยแบบเออเออเออไม่เป็นไรก็อยู่ข้างหลังก็เห็นว่าร้องเพลงออกมาอย่างดีก็ก็ก็สบายใจแล้วครับ
อื ม แต่อีก moment อีกหนึ่ง moment ที่น่าคือน้องน้องเนยทุกคน
น้อง
โอ้โห
ไม่รู้จริงๆถูกไหม
เนย
เซอร์ไพรส์มากอะอันนี้ไม่รู้จริงๆคือด้วยด้วยความที่พอมันเป็น fan meet ของ Gen สามเนี่ยมันเป็น fan meet ที่ที่พวกเราได้ได้ได้ทำงานกันแค่ในบ้านอะไรเนี่ยก็ไม่คาดคิดว่าจะมีแบบพี่ๆแขกรับเชิญมามาจอยด้วยอะไรแบบเนี้ยพอน้องเนยโผล่ขึ้นมาโอ้โหตกใจ
มีคน react แรงอยู่นะเห็น <laughs> react แบบโหมาจริงๆอะไรอย่างงี
อะไรฮะ
ครับ
ไม่เพราะว่าจริงๆเพราะว่าส่วนหนึ่งคือคือเรา
้
gen สามเนี่ยเป็น gen ที่น้องใหม่มากๆแล้วก็เราไม่ได้
เป็นน้องใหม่มาก
เราไม่ได้เป็น gen ที่เขาเรียกว่าอะไรไวรัลมากขนาดนั้นหรือเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการที่น้องเนยมาโผล่เป็นแขกรับเชิญพิเศษใน
ๆครับ ครับ เป็นเกรด ครับ
ใน meet เนี้ยมันมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรามากเพราะว่าน้องแบบ
ใช่ดีใจมากๆครับ
famous อยู่แล้วแล้วตารางน้องก็ไม่ใช่แบบว่ามันจะง่ายๆอ่ะ
ง่ายๆเนาะ อืม
การที่เขามาโผล่ตรงนี้เราก็ดีใจแล้วก็แบบคิดถึงน้องด้วยน้องเนยมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือถ้ารู้ว่าจะมาโผล่อย่างเงี้ย
ครับ
เออจะยังไง
ทำไมเราจะเตรียมอะไร
จะซ้อมเต้นก่อน
<laughs>
นี่จะเต้นเพลงน่ารักไหมไม่รู้เวอร์ชันรถแห่เลยเต้นให้แรงแต่ว่า
เออ เออ
พอเราอะเราห่างหายจากการเต้นเพลงน้องเนยไปนานแล้วแบบพอน้องเนยมาเซอร์ไพรส์เราเลยแบบไปดูคลิปได้เลยมันจะมันเต้นแบบเก้ๆกังๆแล้วว่าแต่ว่าก็ก็ดีใจมากๆที่แบบน้องมาหากันครับ
อืม เออ แต่ก็เป็น fan meet ซ้อน fan meet ว่าทุกคนจับมือ
ครับ
เข้าแถวจับมือกับน้อง
จับมือกับน้อง
เออ ได้เห็นไหมได้เห็นว่าน้องได้ขึ้นไปนั่งดูทุกคน
เห็น
เห็น
โชว์ต่อ
นะ
ครับเห็นครับ
นะ
เห็นนะ
เออนั่งเฝ้าแบบ
น้องน่ารัก
ที่แรกเก่งก็ว่าใครเพราะเก่งแบบมองไม่ค่อยชัดไงสายตาเก่งมันไม่ค่อยดีมองใครอะใช่หรือเปล่าใช่น้องเนยอ๋อน้องเนยไปนั่งมองอยู่ข้างบน
ขอบเลย เออ ไง moment น่ารักเนาะ
น่า
น่ารัก
น้องรอลูกบอลพวกเธออยู่นะ
รักมาก
เธอโยนไม่ถึงสักทีน้องรอลูกบอลน้องรอลูกบอล
อะไรนะ โอ
มันมันมันมั้นมันไม่ใช่ใครก็ได้จริงครับพี่เก่งยังทำไม่ได้เลยแต่คนเดียวที่ทำได้
ขอโทษด้วยฮะ
เออ
คือโทมัส
เออฮะ
โทมัสโทมัสเคลี้ยงเคลี้ยงไปขึ้นบนเหรอ
สามารถโยนขึ้นไป ใช่ใช่โยนขึ้นไปข้างบนได้ซึ่งไม่งงว่าทำได้ยังไงแต่ก็แน่นอนว่าคนนั้นเขาเป็นเจ้าชายแห่งวงการกีฬาอยู่แล้วก็
โอ้โ
ใช่
ก็
หการกีฬา
ค่อนข้างจะมี muscle ที่แบบออกแบบมาเพื่อการเหวี่ยง
เออ
ใช่
อะไรเงี้ยครับก็ก็เลยโอเคก็ถ้าใครทำได้ก็ให้เขาทำไปเลยเราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
<laughs> เออ แต่ใน part ของคู่เธอก็จริงๆมันก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ แม้แม้ซีรีส์มันยังไม่ได้ถูก on air แต่กระแสตอบรับต่างๆเยอะมากเธอ
โอ้ขอบคุณมาก
คือในคอมเมนต์เราก็เห็นถูกชื่นชม
ครับ
เป็นไงบ้างแบบมันคุ้มกับความเหนื่อยที่เราทุ่มเทกันมาตลอดอ่ะหนึ่งปีที่ผ่านมาไหม
จริงๆขอบคุณพี่ๆมากๆนะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้การ support ที่ผ่านมาในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยคือเดี๋ยวจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันมันมาจากพี่ๆทุกคนมาจาก partner มาจากคนรอบข้างมาจากพี่ๆลูกค้าทุกคนที่น่ารักกับเก่งน้ำปิงมากๆนะครับก็ เขมจิราวิมานหนามดูมันดิทุกอย่างเลยมันคือน้ำปิงด้วยพี่พี่ๆเพื่อนๆรอบข้างด้วยมัน impact ต่อเก่งมากๆเลยขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับก็
ใช่
ฝากทุกคน support ต่อในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยครับ
ก็จริงๆพวกเรา Gen สามก็ เขาเรียกว่าเติบโตมาตั้งแต่ ดี เอ็ม ดี เนาะจนถึงมีปล่อย pilot อะไรเงี้ยจริงๆพวกเราก็รู้สึกว่าเราก็เต็มที่มาตลอดทุกโปรเจกต์ มากๆอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งตอนที่เราจบเรียลิตี้เราก็ยังเราช่วงนั้นเราก็ยังไม่ค่อยมีงานเลยเนาะเราก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าเออแบบว่าเราไม่ค่อยได้ออกมาทำงานเลยอะไรเงี้ยจนทุกวันเนี้ย
ครับ
หลังจากอะไรก็ตามที่มันส่งเสริมเกื้อหนุนกันมาหลายๆ เหตุปัจจัยเนี่ยก็ทำให้เราแบบได้มีงานเยอะขึ้นได้พบกับพี่ๆเยอะขึ้นได้ถูกค้นพบโดยคนอื่นข้างนอกเยอะขึ้นแล้วก็ได้มีหน้าไปอยู่บนป้ายที่แบบใหญ่ขึ้นหรือแบบที่เราไม่คิดไม่ฝันว่าแบบเฮ้ยเด็กต่างจังหวัดสองคนจะทำได้อะไรเงี้ย
เออ อืม
วันนี้เราก็ทำได้ก็ค่อนข้างมีน้ำตา
เออแต่จริงๆหลายๆคนที่เป็นหมัมหมี่พวกเธอก็แอบยิ้มนะ
แต่ว่าก็ ใจมาก
แล้วก็มีความสุขที่ความสำเร็จของเธอมันประสบประสบความสำเร็จจนถึงตอนนี้ เออ อ่ะคราวนี้ค่ะ
ๆแล้วแอบยิ้มไหม
เอางี้พูดได้เหรอ ฉันร้องไห้ฉันเห็นเธอจริงๆ
<laughs>
อันนี้พูดตรงๆในวันแฟนมีตจริงๆ คือคือพวกเธอน่ารักไงแฟนๆเขาก็ต้องรักพวกเธอพวกพี่ก็ต้องรักพวกเธอเหมือนกันเออ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ผมก็รักพวกพี่เหมือนกัน
สาธุอย่างวันนี้ก็เป็นวันพิเศษใช่ไหมคะถือเป็นวันพิเศษไหมแฮชแท็ก
ยัง
รอบ
<laughs> ยังไม่ถึงเหรอ
ยี่ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ด
เออ
แต่ว่ามีแฟนๆทำโปรเ
ใช
ใช่่ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยอ่ะคืออยากจะบอกว่าทุกเทศกาลหรือทุกทุกทุกวันสำคัญอ่ะทุกคนล้วนแบบ ใส่ใจจริงๆอ่ะ detail จริงๆโปรเจกต์ทุกอย่างแบบทำยิ่งใหญ่ ไม่ไม่แพ้แบบทุกคนเลยอ่ะลูกพญานาคหมื่นอ่ะคือยอมไม่ได้
ใช่ใช่ถึง
เออ
ครับผม
แม้ว่า เราจะยังไม่ได้มีแบบ เอ่อตัวซีรีส์หรืออะไรให้ทุกคนได้ดูเป็นชิ้นเป็นอันเนาะแต่ว่าเราขอบคุณมากๆกับทุกโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าจอใดๆหรือว่าโปรเจกต์ออนไลน์หรือตัดต่อกราฟิกหรือตัดต่อ
ครับ
TikTok ใดๆก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ทำให้เก่งน้ำปิงมาเสมอก็ไม่มีวันนี้สำหรับเก่งน้ำปิงเหมือนกันถ้าไม่มีทุกคนนะครับ
ใช่
มีอะไรอยากฝากบอกแฟนๆไหมคะสุดท้ายแล้วลูก
ก็อยากบอกทุกคนว่าปีนี้รับรองว่า
เจอกันทุกวัน
เจอกันทุก
<laughs> เอาลูกค้าลูกค้าไงเธอ
อ่าลูกค้าครับเข้าได้ครับปีนี้ยังยังว่างอยู่ครับผม
เออ เออยังว่างอยู่นะ
บนบนสินค้าแบบขาดอะไรกิมมงกิมมิกก็
เออ เออ
เอาหน้าพวกเราไปใส่ได้ฮะเข้าได้อีกครับ
ใช่ก็รับหมดนะครับ
ใช่
เป็นงานเต้นเต้นหน้าฮ้าน
รับหมด
เต้นหน้าแห่นาคเต้นงานวัดงานวาอะไรได้หมด
ครับ
เออ
เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว product
เออ
เวชภัณฑ์เครื่องสำอาง
ครับ
skincare อาหารเครื่องดื่มอะไรได้หมดเลยเพราะเรายังพร้อมทำหน้าที่
เออ
แต่ว่าอันดับแรก ขอ ขอไปถ่ายซีรีส์ก่อนแต่ว่าช่วงนี้ติดต่อมาได้เลยครับ
ติดต่อ
เออ
ซีรีส์ on ปุ๊บเราขายดีไปด้วยกัน
มาได้ ปีนี้ครับปีนี้แน่นอนครับใช่
ปีนี้ครับ ติดต่อมาได้เลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา mass ไปด้วยกันนะครับเอ่อพี่ลี่ลูกค้านะครับ
ใช
เอ่อ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยอม ยอมงานก่อน อ่า แล้วก็อย่าขโมยไมค์พี่กลับบ้านนะลูกนะ ไป
ขอบคุณมากครับลูก